สถาบันพลังจิตตานุภาพ
ยู เอส เอ
Headquarter เสนอ
ชีวประวัติสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร
ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร
เป็นพระมหาเถระผู้ทรงคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา สังคม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นผู้สร้างหลักสูตรครูสมาธิ องค์แห่งมรรคแปด ศาสตร์แห่งสมาธิเพื่อการสะสมพลังจิตอันทรงคุณค่า ก่อนเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ชีวิตต้องสู้
ประวัติสมเด็จพระญาณวชิโรดม สมเด็จพระญาณวชิโรดม
เดิมชื่อวิริยังบุญทีกุล เป็นบุตรของขุนเพนภาชนารมณ์ กับนางมั่น บุญทีกุล เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ณ สถานีรถไฟปากเพรียว จังหวัดสระบุรี มีพี่น้องด้วยกัน เจ็ด คน วันหนึ่ง ขณะที่ท่านมีอายุประมาณ สิบสาม ปี เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งชวนไปวัดเป็นเพื่อน ขณะที่รอเพื่อนต่อมนต์หรือท่องบทสวดมนต์กับท่านพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ ท่านก็รอด้วยความเบื่อหน่าย เพราะไปตั้งแต่สองทุ่ม จะกลับก็เที่ยงคืน กลับบ้านเองก็ไม่ได้ เพราะเส้นทางแสนเปลี่ยวและกลัวผี ได้แต่นึกอยู่ในใจว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปไม่มาอีกแล้ว ไม่มาอีกแล้ว ไม่ช้าก็เกิดความสงบขึ้น ตัวหายไปเลย เบาไปหมด เห็นตัวเองในสองร่าง ร่างหนึ่งเดินลงศาลาไปยืนอยู่ที่ลานวัด มีลมชนิดหนึ่งพัดวิวเข้าสู่ใจ รู้สึกเย็นสบายเป็นสุขอย่างยิ่ง ถึงกับอุทานออกมาเองว่า คุณของพระพุทธศาสนามีถึงเพียงนี้เชียวหรือ แล้วก็เดินกลับเข้าร่าง พอดีเป็นเวลาเลิกต่อมนต์ จึงเล่าให้กับท่านพระอาจารย์กงมาฟัง พระอาจารย์กงมาจึงว่า เด็กนี่เรายังไม่ได้สอนสมาธิให้เลย ทำไมถึงเกิดเร็วนัก ตั้งแต่นั้นมาจึงเรียนรู้เกี่ยวกับการทำสมาธิอย่างต่อเนื่อง อยู่มาวันหนึ่ง ท่านทำงานหนักเกินตัว จึงล้มป่วยเป็นอัมพาต บิดาพยายามหาหมอมารักษา แต่รักษาไม่ได้ แพทย์แผนปัจจุบันบอกว่าหมดหวังในการรักษา ท่านได้แต่นอนอธิษฐานอยู่ในใจว่า หากมีผู้ใดมารักษาให้หายจากอาการอัมพาตได้ จะอุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น ไม่นานวันนัก ก็ปรากฏว่ามีตาพระขาวหนวดเครารุงรังท่านหนึ่ง มาถามบิดาของท่านว่า จะรักษาลูกให้เอาไหม บิดาก็บอกว่าเอา ตาพระขาวก็เดินมาหาท่านซึ่งนอนอยู่พร้อมทั้งกระซิบถามว่า หนูอธิษฐานดังนั้นจริงไหม ท่านก็ตอบว่าจริง ถ้าอย่างนั้นพูดให้ได้ยินดังๆหน่อย ท่านก็พูดให้ฟัง ตาพระขาวก็เอาไพลมาเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็พ่นให้ตัวของท่านจนเหลืองไปหมด จากนั้นก็หายไป เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ท่านรู้สึกว่าจะขยับตัวได้ทดลองลุกขึ้นเดินก็ทำได้ เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจ เจ็ดโมงเช้าปรากฏว่าตาพระขาวมายืนหลับตารอรับบิณฑบาตอยู่ที่หน้าประตูบ้าน ท่านจึงนำเอาอาหารจะไปใส่บาตร แต่ตาพระขาวกลับขอให้ท่านพูดถึงคำอธิษฐานของท่านให้ฟัง เมื่อพูดแล้วจึงยอมรับบาตร แล้วให้ท่านไปหาตาพระขาวที่ต้นมะขามณวัดป่าสว่างอารมณ์เมื่อไปถึงตาพระขาวให้ท่านพูดถึงคำอธิษฐานให้ฟังอีกครั้งแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้ให้เตรียมใส่บาตร แต่ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นไม่พบตาพระขาว และนับแต่นั้นเป็นต้นมาท่านก็ไม่เคยพบกับตาพระขาวนั้นอีกเลย ในร่มกาสาวพัส เมื่ออายุประมาณสิบห้าปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ก็ได้บวชเป็นพระขาว และเมื่ออายุสิบหกปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ณ วัดสุทธจินดาตำบลโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาโดยมีพระธรรมทิติยานเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากบรรพชาได้สิบวัน ก็ตามพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ ออกธุดงค์ตามป่าเขาลำนาวไพรเพื่อแสวงหาที่วิเวก เมื่อพบที่สงบก็จะหยุดอยู่เพื่อทำความเพียร แม้บางครั้งอดอาหารกันหลายวันก็ตาม บางครั้งเจอสัตว์ร้ายเจออันตราย หรือการเดินทางอันยาวไกล เช่น บางวันเดินธุดงค์ข้ามเขาเกือบห้าสิบกิโลเมตรก็ไม่ย่อท้อ โดยถือคติที่ว่ารักความเพียรรักธรรมะมากกว่าชีวิต ต่อมาในวันที่ยี่สิบพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ท่านมีอายุยี่สิบเอ็ดปีได้อุปสมบท
ณ วัดไทรงาม เป็นอุทกสีมากลางน้ำ บ้านหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี
โดยมีพระปัญญาพิสารเถระหนูเจ้าวาดวัดปทุมวนารามกรุงเทพมหานครเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงปู่กงมาจิรปุญโญเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระมหาทองสุสุจิตโตเป็นพระอนุสาวนาจารย์พระอาจารย์หลวงพ่อได้เดินธุดงค์ติดตามพระอาจารย์กงมา ไปในที่ต่างๆเป็นเวลาแปดปี วันหนึ่ง ท่านอาจารย์กงมาจิรปุญโญก็พาท่านออกเดินธุดงค์จากจังหวัดจันทบุรีไปยังจังหวัดสกลนคร ทั้งนี้เพื่อฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาสมถะและวิปัสสนากรรมฐานกับท่านพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตและบูรพาจารย์กรรมฐานองค์ผู้ฟื้นฟูการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในยุคปัจจุบัน พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังได้รับเลือกเป็นพระอุปถากท่านพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตอยู่สี่ปี แล้วอยู่อุปถากระหว่างออกพรรษาอีกห้าปี ได้เดินธุดงค์ร่วมกับพระอาจารย์หลวงปู่มั่น ได้เรียนธรรมะอันลึกซึ้งได้จดบันทึกคำสอนของพระอาจารย์หลวงปู่มั่นบางตอนเอาไว้ ซึ่งปกติแล้วท่านห้ามผู้ใดจดเด็ดขาด แต่ภายหลังได้อ่านให้ท่านฟัง ท่านกลับบอกว่าใช้ได้ ต่อมาท่านพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังได้เผยแผ่คำสอนนี้ต่อสาธารณชนในหนังสือที่ชื่อมุตโตไทย พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรได้รับสมณศักดิ์ดังนี้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอกฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระครูญาณวิริยะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เป็นพระราชาคณะยกฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระญาณวิริยาจารย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระราชธรรมเจติยาจารย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นพระราชาคณะชั้นเทพฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระเทพเจติยาจารย์ สุวิธานศาสนกิจพิพิธธุราธร ยติคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระธรรมมงคลญาณ ศรีลาจารวัตรวิมล โสพลวิเทศศาสนดิลก สาธกวิปัสสนาธุราธร ยติคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับพระราชทานโปรดเกล้า สถาปนาเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง ชั้นเฮียรัญญบัตร ฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระพรหมมงคลญาณ ปูชนียฐานประยุทธ์ วิสุทธิญาณโสพล โกศลวิเทศศาสนดิลก สาธกวิปัสสนาธุราธร ธรรมยุติกะคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี นับเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะฝ่ายวิปัสสนาธุระรูปแรกของฝ่ายธรรมยุติกนิกาย และรูปที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับพระราชทานโปรดเกล้า สถาปนาเป็น สมเด็จพระราชาคณะที่ สมเด็จพระญาณวชิโรดม พุทธาคมวิสิทธิ์ จิตตานุภาพพัฒนดิลก สาธกธรรมวิจิตร วิเทศศาสนกิจไพศาล วิปัสสนาญาณธุราธร ธรรมยุติกะคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี อรัญญวาสี ผลงานของสมเด็จพระญาณวชิโรดม สร้างวัดธรรมมงคลตั้งแต่เป็นกุฏิหลังแรก หลังคามุงจาก ขยายต่อเติมกุฏิศาลา ศาสนสถานต่างๆ มาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากนั้นท่านยังสร้างวัดอื่นๆอีก สิบสี่ แห่งในประเทศไทย สร้างวัดไทยในแคนาดา หก แห่ง สร้างวิทยาลัยสงฆ์สองแห่ง สร้างอาคารสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้า สาขาสี่คิ้ว จังหวัดนครราชสีมา สร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโครงการประทีปเด็กไทยกว่า หนึ่งพันสองร้อย แห่งทั่วประเทศ โดยมีเป้าหมาย ห้าพัน แห่งทุกตำบล สร้างอาคารผู้ป่วยโรงพยาบาลจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ และอาคารผู้ป่วยโรงพยาบาลโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม สร้างที่ว่าการอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ สร้างสำนักประถมศึกษาจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จมาวางศิลาฤกษ์ในการสร้างพระวิริยมงคลมหาเจดีย์ศรีรัตนโกสินทร์ที่วัดธรรมมงคล เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระอุรังคธาตุ และเส้นพระเกศาธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สร้างพระพุทธมงคลธรรมศรีไทย พระพุทธรูปหยกที่ใหญ่ที่สุดในโลก และพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมหยกที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่วัดธรรมมงคล เมื่อสร้างพระหยกมีนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ได้มาทำข่าว ปรากฏว่าข่าวการสร้างพระหยกได้แพร่หลายไปทั่วโลก หลังจากนั้นจะมีแขกผู้มีเกียรติมานมัสการพระหยกอยู่มากมาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สร้างสถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์หรือ ซี ไอ ดี ไอ ชนาพัฒน์ได้ร่วมมือกับสถาบันออกแบบอะคาเดมี่อิตาเลียนาเมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี นักศึกษาส่วนหนึ่งซึ่งจบหลักสูตรจากสถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์หรือ ซี ไอ ดี ไอ ชนาพัฒน์ในพิธีรับประกาศนียบัตรจากท่านเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นปีที่พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังครบ เก้าสิบ ปี ท่านได้สร้างอุโบสถหลังใหม่ที่วัดธรรมมงคลเป็นแบบสองชั้น ชั้นล่างเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ จุคนได้กว่า สองพัน คน ชั้นที่สองเป็นที่ประดิษฐาน พระประธาน พระพุทธสุพิโนภาสศาสดา หรือหลวงพ่อใหญ่ ซึ่งหล่อด้วยทองสำริด มีขนาดหน้าตักกว้าง แปด เมตร เก้าสิบเก้า นิ้ว สูง สิบหก เมตร ดูงามสง่าน่าเคารพเลื่อมใส พระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่า ใครมาเคารพกราบไหว้จะมีความสุขกายสุขใจ ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก สร้างวัดศรีรัตนธรรมาราม อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สร้างเจดีย์ภาพประวัติพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ณ วัดภูริทัตตถิราวาส บ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สร้างวัดป่าเลิศธรรมนิมิตร คลอง สิบเอ็ด จังหวัดปทุมธานี พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังได้รับรางวัลและใบประกาศเกียรติคุณ ดังนี้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับการถวายเสาเสมาธรรมจักร จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้รับการถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศาสตร์บริหารศาสตร์ หรือนิด้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับการถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย และได้รับการถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากสถาบันราชภัฏสวนสุนันทา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับการถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยเนชั่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับรางวัลพุทธคุณูปการ ผู้ทำประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ระดับกาญจนเกียรติคุณ จากคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะ วัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับการถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับการถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ประชุมใหญ่องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ได้ถวายประกาศเกียรติคุณระดับสูง และเหรียญทอง The World Fellowship of Buddhists พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับการถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาพุทธศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับการถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโล่รางวัล มหิดลวรานุสรณ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แก่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เพื่อพระราชทานแด่พระธรรมมงคลยาน ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อประชาชน สังคม และประเทศชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับการถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิศวกรรมโยธา และเทคโนโลยี จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเก้า ได้รับการถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาปรัชญาและจริยศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และได้รับการถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาปรัชญาและศาสนาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับการถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชายุทธศาสตร์ การพัฒนาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร และปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ จากสถาบันเทคโนโลยี พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับการถวายปริญญาการศึกษาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยา ได้รับการถวายเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากประเทศอิตาลี ชั้นอัศวินอาคอนเฟริโน โลโนเรฟุเซนซา ดีคาวเรเน่ ดีกาเซ่ โดยเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทย ริเริ่มโครงการวันสมาธิโลก โดยนำเสนอและได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมใหญ่ ครั้งที่ ยี่สิบสอง ขององค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก เมื่อวันที่ เก้า ถึง สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อสันติภาพ สันติสุขให้แก่ทุกคน หลักสูตรครูสมาธิ งานเผยแผ่หลักสูตรครูสมาธิ หรือ Meditation Instructor Course ปัจจุบัน พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังได้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตานุภาพ เพื่อเผยแผ่สมาธิ เพื่อเพิ่มพลังจิต โดยจัดทำหลักสูตรครูสมาธิให้กับบุคคลทั่วไป เพื่อให้สามารถได้เป็นครูสมาธิ โดยใช้เวลาศึกษาและปฏิบัติเป็นเวลา หก เดือน เริ่มดำเนินการสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เรียนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ สำหรับผู้ที่ไม่มีเวลามาเรียน หก เดือน ได้สร้างหลักสูตรการทำสมาธิระยะสั้นอีกหลายหลักสูตร เพื่อให้เหมาะสมกับบุคคลทุกประเภท และได้สร้างศูนย์สมาธิวิริยานุภาพ รองรับผู้มาฝึกอบรมสมาธิ มีห้องประชุม ห้องอาหาร ห้องนอน และห้องน้ำที่สะดวกสบาย พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังได้เดินทางไปสอนสมาธิภาคภาษาอังกฤษ ให้กับชาวแคนาเดียน ที่เรียกว่า Meditation Instructor Course ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงปัจจุบัน ได้ผลิตครูสมาธิที่เป็นชาวต่างชาติล้วนๆ ภายใต้สถาบันพลังจิตานุภาพ หรือ Will Power Institute รุ่นแรกมีผู้สนใจเรียนเพียง ยี่สิบสี่ คน โดย ยี่สิบสี่ คนได้บอกต่อๆกัน ทำให้รุ่นที่สองเป็น สองร้อย กว่าคน และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกรุ่น จนปัจจุบันได้ครูสมาธิชาวต่างชาติกว่า ห้าพัน คน รุ่นแรกไปธุดงค์ที่ภูเขาแคนมอร์ เมืองคาลการี ประเทศแคนาดา รุ่นต่อมาเมื่อนักศึกษาครูสมาธิชาวแคนาเดียนเรียนจบภาคทฤษฎี พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังก็จะนำมาธุดงค์ที่ดอยอินทนนท์ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นประจำทุกปี ปัจจุบันมีศูนย์สอนครูสมาธิอยู่หกแห่งในประเทศแคนาดา คือ วัดญาณวิริยา เมืองแวนคูเวอร์ รัฐบริติชโคลัมเบีย วัดญาณวิริยาสอง เมืองริชมอนด์ฮิลล์ ออนทาริโอ วัดราชธรรมวิริยารามหนึ่ง เมืองออตตาวา วัดราชธรรมวิริยารามสอง น้ำตกไนแองการา ออนทาริโอ วัดราชธรรมวิริยารามสาม เมืองเอ็ดมันตัน วัดราชธรรมวิริยารามสี่ เมืองแคลการี และในประเทศสหรัฐอเมริกาหนึ่งแห่ง
ศูนย์สมาธิสุยานโน ยู เอส เอ
Headquarter Los Angeles รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา และศูนย์สมาธิออสเตรเลียนเซ็นเตอร์ ประเทศออสเตรเลีย กำลังจะเปิดอีกในประเทศจีน ประเทศเยอรมนี และประเทศอิตาลี นับว่าพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ได้เสียสละเพื่อประโยชน์ แก่พระพุทธศาสนาและส่วนรวม โดยไม่ได้เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย เป็นผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มุ่งพัฒนาคนให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรมและจริยธรรม ได้รับการยกย่องนับถืออย่างกว้างขวาง ในฐานะนักพัฒนาประเทศ นักพัฒนาการศึกษา นักบริหารการศึกษา ทั้งในและต่างประเทศ งานที่ท่านทุ่มเทอุทิศให้ จุดมุ่งหมายคือการปฏิบัติตามรอยบาทของพระศาสดา ที่ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอจงเที่ยวจาริกไป เพื่ออนุเคราะห์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่ชาวโลกทั้งหลาย บัดนี้ท่านก็ได้ทำหน้าที่เป็นพุทธสาวกที่ดี ตั้งแต่เริ่มต้น ในเพศบรรพชิตจวบจนปัจจุบัน ผลงานของท่านได้กระจายไปทั่วโลก โดยมีจุดประสงค์ เพื่อสร้างสันติภาพ สันติสุข ให้ชาวโลกโดยทั่วกัน